วิธีการสร้างกลุ่มแชทใน IG สามารถทำได้ง่ายๆ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ IG เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไอคอนแบบนี้นะครับ จะอยู่มุมขวาบน กดไปเลย จากนั้นให้กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกเพื่อนใน IG นะครับ อย่างน้อย 2 คน ก็กดเลือกไปเลย หรือว่าจะพิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหาชื่อเพื่อน เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเจอเพื่อนแล้วก็กดเลือกเพื่อนที่เราต้องการให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเลย โอเคครับ เมื่อเลือกเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดแชทตรงนี้เลย โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นการสร้างกลุ่มแชทหรือว่ากลุ่ม DM ใน IG นะครับ เราก็สามารถคุยกับเพื่อนในกลุ่มได้เลย อาจจะส่งสติกเกอร์ไปก็ได้นะครับ ก็จะมีวิธีการปรับแต่งกลุ่มอีกด้วยนะครับ ให้เรามากดตรงชื่อตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อกลุ่มตรงกรอบสีแดงตรงนี้ได้นะครับ ก็ลบชื่อเก่าเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เลย สวัสดีวันจันทร์แล้วกันนะครับ ทั้งนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของกลุ่มได้นะครับ หรือว่าจะตั้งธีมแบบน่ารักน่ารักตรงนี้ก็ได้นะครับ และเราก็สามารถเพิ่มคนอื่นเข้ามาในกลุ่มได้อีก โดยการกดไปที่เพิ่มบุคคลตรงนี้นะครับ เมื่อเราตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มเรียบร้อยตรงนี้เลย จากนั้นกด back นะครับ โอเคครับ ชื่อกลุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ก็วิธีการสร้างกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็ง่ายดีนะครับ เผื่อว่าจะเป็นช่องทางในการคุยกับเพื่อนใน IG เนาะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ